พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ก่อนอื่นหมดก็ขอสวัสดีพี่น้อง ในโอกาสที่เรามาร่วมถวายบูชามิสซาของวันอาทิตย์ ซึ่งพระเป็นเจ้าก็บอกกับเราว่า อย่าลืมฉลองให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ และพี่น้องก็แต่งตัว กุลีกุจอมาร่วมถวายบูชามิสซา ก็นับว่าเป็น บุญกุศลที่พวกเราสามารถทำได้ในช่วงนี้นะครับ วันนี้เรามีข้อคิดอยู่3ข้อ ข้อที่1นั้น เราเห็นประกาศกอิสยาห์ ที่ต้องการให้กำลังใจชาวบ้าน ที่ต่างคนต่างถามกันว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร มีอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา เราก็จะถามเช่นเดียวกันว่าอนาคตของเราเป็นอย่างไร อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวฉัน วันนี้ประกาศกอิสยาห์ให้คำตอบ ที่ให้กำลังใจก็คือ อย่ากลัว พระเจ้าจะมาช่วยท่าน พระองค์ซื่อสัตย์ต่อประชากรของพระองค์ เมื่อพระเจ้ามา ประชากรจะได้รับพระพรของพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม นี่เป็นคำ ทำนายไว้ และเราก็ได้รับเต็มเปี่ยมในเวลาที่พระเยซูเจ้ามาแล้วนะครับ ข้อคิดที่สองนั้นจากจดหมายนักบุญยากอบ เขาบอกว่าเรามนุษย์ แบ่งแยกคนตามมาตรฐานของสังคมพี่น้อง ซึ่งไม่ใช่การวัดที่แท้จริงนะ แต่พระเจ้าไม่แบ่งแยกมนุษย์เช่นนี้ ไม่ใช่คนที่ใส่สร้อยทองคำหรือร่ำรวยจะเป็นที่รักของพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงรักคนที่เข้าหาพระองค์ด้วยใจเปิดกว้าง และบุญญากอบบอกเราว่าคนที่มีความเชื่อ จะไม่ลำเอียง เวลาที่ปฏิบัติต่อคนอื่น ไม่ใช่ว่าปฏิบัติต่อคนรวยอย่างหนึ่งปฏิบัติต่อคนจนอย่างหนึ่งแต่ให้เราปฏิบัติต่อเขาในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้า เท่าๆกัน ส่วนข้อคิดที่สามนั้น จากพระวรสาร บอกว่าพระเยซูเจ้ารักษาคนใบ้หูหนวก คนนี้เป็นทั้งใบ้เป็นทั้งหูหนวก ซึ่งเราก็ทราบว่า ลำพังใบ้อย่างเดียวหรือหูหนวกอย่างเดียวก็หนักหนาอยู่แล้ว แต่ยิ่งเป็นทั้งสองอย่างเนี่ย ก็ยิ่งจะทำให้เขา หมดสภาพเลย ทำให้เขาอยู่ในสังคมยากมาก เมื่อพระองค์รักษาคนพิการแล้ว คนจึงพากันสรรเสริญพระองค์ว่า คนคนนี้ทำสิ่งใดก็ดีทั้งนั้น ก็ทำให้คนหูหนวกกลับได้ยิน และคนใบ้กลับพูดได้ อัศจรรย์นี้ไม่ใช่อัศจรรย์เดียวที่พระองค์กระทำ แต่พระองค์กระทำตลอดชีวิตของพระองค์ เราถามตนเองหน่อยว่า เราได้ยินพระเจ้าพูดกับเราไหม ถึงที่บาราบอกว่าเรามีหูฟังเนี่ยนะ หูดีเนี่ยนะครับ แต่ใจของเราเนี่ย ได้ยินพระองค์พูดกับเราไหม แล้วเราเองก็พูดกับพระองค์ได้ไหม เมื่อเราได้ยินพระเจ้าพูดแสดงว่าหูเราดี เมื่อเราพูดกับพระเจ้าได้แสดงว่าปากของเรายังพูดได้ ส่วนกับเพื่อนมนุษย์ เราเคยฟังคนอื่นด้วยความสนใจบ้างไหม และในการพูดคุยกับคนอื่น เราจะได้สื่อสิ่งต่างๆที่ดีเป็นประโยชน์แก่เขาบ้างไหม อันนี้ต่างหากที่บอกว่า ปากของเรานั้นก็มีคุณค่า ปากเป็นเอกเลขเป็นโท ถ้าเราคุยและทำให้คนที่ได้ฟังเราพูดแล้วเนี่ยนะเขามีกำลังใจ ก็ถือว่านั่นก็คือสำเร็จความสำเร็จของชีวิตของเราด้วย ฉะนั้นสรุปก็คือว่าการที่พระเยซูเจ้ารักคนใบ้หูหนวกมากเลยเนี่ย พระองค์ก็อยากจะให้เรา ได้รักซึ่งกันและกัน เป็นต้นรักคนที่พิการคนที่ทุกข์ร้อนนะครับ มีกษัตริย์องค์หนึ่งก่อนตายได้เรียกไปปราชญ์มาสรุปเรื่องชีวิตของ ท่าน เพราะว่านักปราชญ์เนี่ย เขาได้เขียนเรื่องต่างๆเกี่ยวกับปรัชญาเป็นร้อยๆเล่มในเวลา60 ปีที่พระองค์ครองราชย์เนี่ย เขาก็มาบรรยายให้พระองค์ 108,000 อย่าง แต่กษัตริย์บอกไม่ต้องการไม่ต้องการ เราต้องการให้สรุปเรื่องชีวิตเป็น 2-3 บรรทัดทำให้ ปราชญ์ทั้งหลายงง ว่าจะสรุปได้อย่างไร แต่ในที่สุดคนหนึ่งก็สรุปว่า มนุษย์เกิดมาเป็นชีวิตดำรงชีวิตและตายไป สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความรัก ใช่สิพี่น้อง สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิต ให้มีคุณค่าก็คือความรัก สิ่งที่เหลืออยู่ หลังจากที่เราตายไปแล้วก็ว่าความรักมีไหม พระเจ้ารักเราเราจึงมีชีวิตอยู่ สิ่งที่มีคุณค่าของเราคือ ความรักที่เรามีต่อพระองค์และต่อคนอื่น ขอให้วันอาทิตย์นี้เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดี แห่งความหวัง และขอพระเป็นเจ้าได้ประทานพระพรแห่งสุขภาพอนามัยให้สมบูรณ์แก่พี่น้องทุกๆท่าน และขอให้ โรคโควิด -19 เนี่ยได้ผ่านพ้นไปเร็วๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ